ดวงตาที่มีเพียงคู่เดียวของคุณ ต้องรับภาระหนักตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนเข้านอน ส่งผลให้เกิดอาการตาล้า ตาแห้ง มองเห็นไม่ชัด โฟกัสไม่ดี อาการที่ฟ้องว่าดวงตาของคุณกำลังถูกทำร้ายจากแสงสีฟ้า หรือ Blue Light ตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระที่คอยทำร้ายดวงตา ส่งผลให้ประสิทธิภาพการมองเห็นลดลง ดังนั้นเราจึงได้คัดสรรสารสกัดที่มีส่วนช่วยในการบำรุงดวงตาและการมองเห็น บูมไอซีมีส่วนประกอบสำคัญคือแอสเตอเรียลที่มีแอสตาแซนทีน ราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความอ่อนล้าของดวงตา ผสานกับฟลอราโกลลูทีน ที่มีจุดเด่นในการลดความเสี่ยงการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมและโรคต้อกระจก เสริมด้วยสารสกัดอย่างบิลเบอรี่ที่มีแอนโทไซยานิน ช่วยเพิ่มโรดอปซิน ตัวรับแสงและส่งข้อมูลภาพไปยังสมอง และทั้งหมดนี้ถูกรวบรวมอยู่ในบูมไอซี ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีลูทีน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น ถึงเวลาหรือยังที่จะเริ่มดูแลดวงตาของคุณ บูมไอซี